อ่าน้ำนะคะ น้ำถังนี้นะเต็มสามรอบแล้วจ้ะ ก็เลยเอาไปรดอ่าต้นบอนเนาะที่อยู่ด้านในนะที่ไม่โดนฝนนะจ๊ะ นะคะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะ ทุกคน นะคะ เสียงอึ่งเสียงเขียดร้องระงมเลยค่ะ นะคะ นี่จิ้งหรีดก็ยังร้องเลย นะ นี่น้ำก็ยังขังอยู่นะจ๊ะขนาดตกไม่เยอะนะ เนาะ นะคะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะนี่ค่ะ แต่ตกไม่แรงนะคะ ทุกคน นะคะ เนี่ยเสียงอึ่งเสียงเขียดเต็มเลยอะ่ะ แต่เราหาไม่เจอหรอกนะ นะคะ นี่ดูฟ้าดิ ฟ้านองน้ำอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ นะ เนาะนี่ ชุ่มฉ่ำเลยค่ะทุกคนดูฟ้านะคะ นี่ นองน้ำเลย นะคะ ฟ้ายังนองน้ำอยู่จ้านะคะ นี่ ฝ่ายนี้ก็ไม่เห็นแสงอาทิตย์แล้วค่ะ นะคะ ทางทิศตะวันตกไม่เห็นแสงอาทิตย์นะคะทุกคน ปกติแสงจะสว่างอ่าเห็นนิดหน่อยนะคะนี่ นะคะ แต่ท้องฟ้าก็มัวมัวอยู่นะคะ มัวเพราะว่าเมฆฝนนะคะ ยังตกอยู่จ้า นะคะ ตกตั้งแต่บ่ายสองนู่นเนี่ย นะคะ นี่เออเห็นแสงอาทิตย์นิดนึงนะคะ ทุกคน เนาะ ปกติต้องแสงจ้าแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ หกโมงนะคะ อ่า คงจะตกยาวแหละ คืนนี้นะคะทุกคน นี่ เนี่ย เสียงจิ้งหรีดเสียงเขียด <laughs> ร้องระงมเลย แต่หาตัวไม่เจอละค่ะ นี่ นะคะ โอ้นู่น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  ขาวโพลนเลยค่ะ ตรงภูเขานะคะ นะ ไอไอขึ้นเลยค่ะทุกคน ฝนตกอยู่นะ ไอขาวโพลนเลยอะนะคะ เนี่ย เนี่ยตรงภูเขาเนี่ยขาวโพลนเลย นะคะ ไอขึ้นเลยจ้า นะคะ นะขาวโพลนเลยอะ เป็นไอไออะไรก็ไม่รู้อะนะ คือฝนตกเนี่ยเขาจะมีไอขึ้นประจำนะคะ ทุกคนเป็นเหมือนหมอกอะหมอกขาวๆอะเราไม่รู้ว่าเป็น ไออะไรเนาะนะคะ นะจ้านี่ นะคะ ตรงอื่นไม่มีนะ ไอ้ตรงนี้มันเป็นภูเขาไง ก็เลยมีหมอกขึ้นมาขาวๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะจ้าคืนนี้ก็คงตก คงตกอย่างนี้ไปอีกนานแหละนะคะ อย่าลืมสับตะไคร้จ้า